ป๊าด พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับหน่อยซ่าพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ซ่าพาแซ่บพามาตำบักหุ่งค่ะ บรรยากาศนอกบ้านเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศนอกบ้านเดี๋ยวเฮาลงเฮาเริ่มเลยเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเลยบ่ต้องพูดมากเฮาใส่พริกค่ะ พริกเฮาก็หลายจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โต๊ะก็ยิ่งงกเงกนิดนึงพี่น้องค่ะ เพราะว่า โต๊ะโต๊ะพลาสติกโต๊ะพลาสติกงกเงกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเฮาก็ตำเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้วสากอยู่พุ่นน่ะสากอยู่ไกลแท้ล่ะอ่าโอเค แล้วเฮาก็ตำพริกค่ะก่อนอันดับแรกเนาะค่ะเนาะตำพริกตำพริก ขออนุญาตอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะจั่งซี้เอาแล้วกันทุกคนเฮ็ดคนเดียวมีผู้ใดถือกล้องให้ <laughs> ตำพริกเสร็จก็ตามด้วยมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะมะเขือเคี้ยเขานี่แหละมะเขือเทศหลายจักหน่อยจะมีน้ำหลายๆมะเขือเทศล้างแล้วนะคะเกือบเบิดเดี๋ยวไว้จักหน่อยตำครกต่อไปมื้อต่อไป <laughs> ยั่วๆค่ะยั่วๆให้มะเขือเทศน้ำออกจักหน่อยยั่วๆเนาะเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุงของเรา มีมะขามน้ำมะขามด้วยค่ะเนาะมะขามจะหมดแล้วเนี่ย ก็ได้อยู่ปลาร้าก็ตามที่เราชอบเลยสักตอนนี้ใส่สองทัพพีก่อนเพราะว่าเขาเข้มข้นอยู่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวบีบน้ำมะนาวเข้าไปค่ะชิมรสก็เติมอะไรก็เติมเนาะหมายถึงว่าอันไหนบ่พอก็เติมค่ะเอ้าขอโทษขอโทษความมะนาวใส่ประมาณเกือบลูกหนึ่งเลยเนี่ยยังไม่ถึงหรอกเดี๋ยวค่อยชิมก่อนเนาะแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้าแล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมโอ้ยใบไม้ร่วงใส่ขนมฉันอันนี้เราใส่เอ่อน้ำเชื่อมเขาเขาต้มบ่หวานค่ะเราสามารถใส่เยอะได้เลยเราต้มไม่หวานเนาะสองอันก่อนเนาะแม่นบ่ค่ะแล้วเราก็ใส่บักหุ่งอันนี้เรามีบักหุ่งค่ะมื้อนี้บักหุ่งกับแครอทให้สีสวยๆจักหน่อยแครอทหวานๆจักหน่อยค่ะช่วยให้มันหวานจักหน่อยแล้วเราก็ยั่วๆจักหน่อยยั่วๆโต๊ะเราแบบบ่ค่อยดีเด้อเรายั่วๆอยู่นี่แล้วกัน นี่ค่ะ
Keine leckeren Teil.
ซิมก่อนเด้อค่ะ น้ำตำก็ได้ ส้มตำเราใส่น้ำเชื่อมหน่อย น้ำเชื่อมบ่หวาน เราได้มีน้ำหมูยอเข้าไปเลย หมูยอหลายๆเลยค่ะทุกคน จั่วเลยนะคะเนาะ ขนมจีนก็ใส่ไปเลย ยั่วๆเลยทีนี้ โต๊ะก็ได้ โต๊ะจะคว่ำบ่ทุกคน มันโง่ยเลยโต๊ะจะโง่ยบ่ <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ สีสันเป็นไงทุกคน ตำบักหุ่งของฉัน ต้นหอมกับหน่อไม้ ต้นหอมหน่อไม้แล้วก็มะเขือเปราะ ป๊าด พี่น้องค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตำซั่วเนาะค่ะเนาะ ใส่หมูยอนำ ตั้งใจให้มีน้ำหลายๆแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้สมใจปานใดเพราะว่า เอ่อ ขนมจีน ขนมจีน <laughs> ขนมจีนเขาดูดน้ำไปหมดแล้วเนี่ยทุกคนค่ะ บ่เป็นหยังเข้มข้นคือเก่าค่ะแซ่บ เบิ่งก่อนค่ะ เบิ่งมาเด้อจ้า มาแซ่บนำกันค่ะทุกคน มื้อนี้มีผักหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ มีหน่อไม้ อันนี้เป็น เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มะเขือ พริกหวาน กะหล่ำ กะหล่ำ อืม เครื่องแน่นคัก เครื่องแน่นหลาย เลยบ่ค่อย เอ่อ ข้าวปุ้นดูดน้ำเบิด อืม เข้มข้นมาก ตำเองหมูยอแบบ เป็นไงเลยค่ะ แคบหมู อืม แคบหมูเลย แคบหมูตรงนี้ เครื่องแน่นๆ อื้อหือ อันนี้ เอามาวางให้มันเต็มถาดซื่อดอก <laughs> สีบ่สวยแต่ว่ามันแซ่บเด้อค่ะ พอดีว่าอุ่น อีกรอบหนึ่งอะนะ เขาก็เลย เตรียม ตอนแรกตั้งใจว่า อุ่นอีกให้เขาร้อนๆนะ กลายเป็นไหม้ กลายเป็นเกรียม หนักสุด อืม ตำป่า ตำมั่ว อืม เข้าปากเลยใช่ไหม มันน่าอุ่นเลย อืม อืมแซ่บมาก อืม ดำว่าบ่เสีย นี่เขาดำอะ อืม แคบหมู กะหล่ำ อืม เด็ดมาก อื้อฮือ อืม อืม พี่เขาบอกว่ามะเขืออยู่ในตู้เย็นก็เลยดำขออภัยด้วยจ้ะอืมเวลาหลายๆต้องไปแล้วค่ะอาจจะยังบ่เบิดแต่ว่ายังบ่เบิดมื้อหรอกค่ะ <laughs> จะเล็มก่อนมื้อนี้ได้มีเวลาเล็มอยู่จ้ะตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยอืมน้ำชมพูมื้อนี้ต้องลำลาไปก่อนค่ะทุกคนจ๋ามื้อนี้เวลาหลายแล้วค่ะแล้วก็ขอเบรกแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเล็มที่เหลือนะคะเนาะเหลือนิดหน่อยนะคะจั่งใดก็ต้องลำลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณไลค์เอ่อคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยเด้อค่ะฝากเบิ่งคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะมื้อนี้ลำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ